สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมการขับขี่แบบสโลหนึ่งและสโลสองนะครับ วันนี้ก็มีนักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลราชธานีนะครับ เข้ามาแข่งขันจำนวน สาม คนนะครับ และตอนนี้ที่ท่านได้รับชมอยู่ก็เป็นการแข่งขันสโลหนึ่งและสโลสองขณะนี้นะครับ เด็กนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคนครอุบลกำลังดำเนินการแข่งขันอยู่นะครับ นั่นคือเจ้าไม้ครับ ตอนนี้ผ่านในส่วนของสโลที่หนึ่งไปเรียบร้อยครับ นี่ครับสีขาวทั้งหมดแปลว่าได้คะแนนเต็มแล้วครับในช่วงสโลหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปรอในส่วนของสโลสองและก็จะดำเนินการแข่งขันต่อไปนะครับ โดยมีกติกาดังต่อไปนี้ครับ ถ้าชนกรวยตัวเล็กนะครับ หรือเท้าลงถึงพื้นนะครับ ตัดครั้งละ ห้าสิบ คะแนน และตามด้วยถ้าชนกรวยใหญ่นะครับ ตัด หนึ่งร้อย คะแนนต่อครั้งนะครับ อ่า และตอนนี้ก็เป็นเจ้าเนยครับ นักศึกษาหญิงปวสหนึ่งช่างยนต์นะครับ ก็ดำเนินการแข่งขันไปแล้วนะครับ ก็มารุ้นและให้กำลังใจนะครับ ว่าน้องเขาจะแดง อ๋อ แดงหนึ่งครั้งนะครับเมื่อกี้ครับ โอ้ แดงสองครับ ชนกรวยใหญ่ ถ้าชนกรวยใหญ่แบบนี้ตัดอีก หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ น้องเขาก็ผ่านไปได้ครับ การแข่งขันนอกจากมีความกดดันแล้ว ก็ยังมาในส่วนของกรรมการพร้อมที่จะจับตรวจสอบนะครับ ว่าจะมีข้อใดผิดพลาดอีกหรือไม่ครับ เราก็มาเป็นกำลังใจให้น้องเขานะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของสโรที่สองครับ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ ถือว่ามีการปรับปรุงลักษณะของสนามในการแข่งขันขึ้นมาแตกต่างจากระดับภาคพอสมควรนะครับ มาเป็นในส่วนของระดับชาติก็มีความเข้มข้นนะครับ เพราะว่าก็จะเป็นในส่วนของยอดฝีมือกันทั้งนั้นเอาแดงหนึ่งครั้งครับ สโลสองก็ตัดไปอีกหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ น้องเขาก็โดนตัดไปนะครับ จากนั้นก็มาดูในส่วนของวิทยาลัยอื่นๆบ้างนะครับ ก็มีทักษะไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันนะครับ ก็มีแดงบ้างขาวบ้างสลับกันไปนะครับ อ่ะ ก็มาเป็นกำลังใจนะครับ ก็จะมีด้วยกันจำนวนสองวันนะครับ ท่านใดที่อยู่บริเวณพื้นที่ใกล้เคียงครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รามคำแหง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ในส่วนของการแข่งขันทักษะนักเรียนอาชีวศึกษาระดับชาตินะครับ ก็มีจัดอยู่ด้วยกัน สอง วันนะครับ ก็วันที่ สิบเจ็ด และก็ สิบแปด และก็ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ เหลืออีกหนึ่งวันในวันพรุ่งนี้นะครับ น้องๆก็ทำการแข่งขันมีทั้งนักศึกษาชายและนักศึกษาหญิงนะครับ นักศึกษาแต่ละคนก็จะมีทักษะมีความชำนาญมีทักษะที่แตกต่างกันนะครับ ก็วันนี้ก็มาโชว์ทักษะการขับขี่นะครับ ทั้งหญิงและชายก็สามารถทำได้ขาวไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ไปในส่วนของสโลว์สองได้อีกนะครับ ก็มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่จะเข้าแข่งขันกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับกำลังแข่งขันในส่วนของสโลว์ที่สองนะครับ ก็แข่งขันไปเรื่อยครับ ขับช้าครับ ก็ขึ้นอยู่การทรงตัวนะครับ โดยในแต่ละสโลว์นะครับ แต่ละสถานีก็จะมีระยะเวลาให้ สามสิบ วินาทีเท่านั้นเองนะครับ เป็นสิ่งที่กดดันน้องๆเรานะครับ แล้วก็ช่องว่างมันแคบนะครับ ก็ทำให้การขับขี่มีโอกาสที่จะชนกรวยได้ ดังนั้นนักศึกษาต้องมีทักษะและมีสมาธิมากๆเลยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆครับผม